สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ คลิปนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับมารับชม รับฟังเกี่ยวกับชุดตัวเลขดับ ของแอดบิวนะครับ พร้อมกันนี้เราก็จะได้เห็นว่าวันนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากชุดตัดเลขดับไปแล้วนะครับคนที่ทำชุดตัวเลขดับไปแล้วเขาเล่น ตัวเลขอะไรนะครับก็จะได้รับชมรับฟังด้านในนี้นะครับ เริ่มที่ชุดแรกครับสิบคู่ดับบนปีหกสี่ครับ นะครับผลงานย้อนหลังที่ผ่านมาครับดับผ่านตลอดนะครับวันนี้สิบคู่ดับบนปีหกสี่ของแอดบิวนะครับ มี สาม แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เก้า หก ศูนย์ เก้า และก็หนึ่ง สอง มาดูตัวเลขไม่มาสามตัวบนนะครับ ไม่มาให้เห็นสามตัวบนนะครับจากสูตรครับนี่นะครับมีตัวเลขเจ็ดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งและก็เลขเจ็ดนะครับสี่ศูนย์นี้ไม่มาสามตัวบนครับ มาดูเลข ดับล่างทุกหลักของแอดบิวกันมาครับ ปีหกสี่นี้ให้มาเนี่ยยังไม่ผิดนะครับดับล่างทุกหลักงวดนี้ครับหนึ่งสิงหาคมแอดบิวให้หกนะครับดับล่างสิบหน่วยล่างไม่มีให้เห็นเลยครับหก ตามต่อที่เลขดับคู่ล่างสิบชุดครับ มีตัวเลขเก้า แปด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง และก็เจ็ด ศูนย์ มาดูเลขดับบนสูตรหนึ่งปีหกสี่ครับ ดับร้อยสิบหน่วยบนเลยนะครับไม่มาให้เห็นคือเลขแปดนะครับ ส่วนชุดตัวเลขสูตรดับบนสูตรสองปีหกสี่นะครับของผลงานสูตรนี้ให้เจ็ดนะครับไม่มาให้เห็นร้อยสิบหน่วยบน ดูกันอีกครั้งนะครับสิบคู่ดับบนปีหกสี่แอดบิวครับมี สาม แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เก้า หก ศูนย์ เก้า และก็หนึ่ง สอง ดูครับหลังจากตัดเลขดับไปแล้วเจ้าของผลงาน ชื่นชอบตัวไหนนะครับเล่นตัวนี้แหละครับ สี่ สาม สองนะครับ แล้วก็สี่ ศูนย์ ห้านะครับก็ ดูเป็นแนวทางนะครับส่วนคู่สองตัวบนล่างก็จะมี ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ก็นะครับตามบินนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นคน แต่ละคนชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับอย่างเจ้าของผลงานเจ้านี้เขาก็ ตัดเองเล่นเองนะครับนักเลงพอครับก็และหลังจากตัดเลขดับอะไรไปแล้วเขาก็ชอบชุดนี้เขาก็เล่นชุดนี้นะครับ ก็ นะครับตาม คนต่างชื่นชอบสูตรของตัวเองครับเล่นสูตรของตัวเอง ครับก็ลองนำไปพิจารณาดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ